แก้วมังกรก็เริ่มบานแล้วนะคะ เริ่มบานแล้วก็เริ่มจะบานอีกรอบนะคะ เมื่อเช้านี้ก็บานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะแพนให้เบิ่งนะคะ นี่แหละนะจ๊ะ พ่อค้าแม่ค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ กะเดี๋ยวจะอัปเดตเป็นระยะระยะเด้อค่ะนะคะ ถ้ามีสินค้านะคะ ก็จะอัปเดตเป็นระยะระยะนะคะ ถ้าเขียวๆแบบนี้ก็จะประมาณสิ้นเดือนนะคะ สิ้นเดือน เดี๋ยวจะแพนให้ดูนะคะเนาะ นี่นะคะ บรรยากาศแบบนี้ค่ะ อุ้ย ลมกะแฮงหลายเนาะค่ะ เพิ่งตัดหญ้าแล้วเนาะค่ะ ตัดหญ้ากะยายวาดกะใส่เครื่องตัดหญ้าที่เดินตามนั่นล่ะ ตัดง่ายค่ะนะคะ ตัดง่าย พ่อบ้านก็ไปไถแต่ไฮ่นะคะ ยายวาดก็ลุยเองนะคะ คนงานก็จะอยู่โซนทางด้านพู้นนะคะ อันนี้ก็ตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้มาอัปเดตให้เบิ่งนะคะ เป็นระยะระยะนะคะ กะขอบบุญขอบคุณนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังกันเนาะค่ะ มีอันใดนะคะ ก็จะอัปเดตลงเรื่อยๆค่ะ บ่ว่าจะเป็นแก้วมังกร บ่ว่าจะเป็นทุเรียน บ่ว่าจะเป็นอื่นๆนะคะ ก็จะอัปเดตลงให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆเนาะค่ะ นี่นะคะ สวนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อยู่แบบพอเพียงและเพียงพอเนาะค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็ตัดหญ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ อันนี้ก็รอบานมื้ออื่นนะคะ ตอนดอกแก้วบานหลายนั่น โอ้ย งามหลายทุกคนจ๋านะคะ เดี๋ยวจะมาถ่ายทำให้เบิ่งตอนที่มันบานเต็มสวนน่ะทุกคน บางคนน่ะเพิ่นแบบอยู่กรุงเทพฯจั่งซี้ เพิ่นบ่เคยเห็นนะคะ เพิ่นบ่ได้มาสัมผัสกับวิถีชีวิตอันเกษตรกรพอเพียงคือเฮา เพิ่นก็บ่เห็นนะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตลงนะคะ เรื่อยๆนะคะ บ่ว่าจะเป็นห้องของวาสนาเดชบุรีรัมย์ วาเดชแฟนเพจ น้องต้นฝนนะคะ แล้วก็น้องต้นฝนแฟนเพจ แล้วก็นาทภูมิ ไกรมะเริงจั่งซี้นะคะ วาสนาเดชบุรีรัมย์จั่งซี้นะคะ ก็จะอัปเดตลงเรื่อยๆ นี่แหละค่ะ เฮ็ดหลายๆห้องแบบนี้แหละเนาะค่ะ หนึ่งค่ะ เฮาได้กัลยาณมิตรค่ะ สองนะคะ เฮาได้อันขายสินค้าการเกษตรในไร่ในสวน ทุกมื้อนี้ก็เปลี่ยนไปนะคะ ก็เริ่มจากการขาย ก็ขายออนไลน์นะคะ บางคนนอกจากสมัยเก่าน่ะ คนรู้จักพามาเด้ ค่อยได้ขายที่อยู่ในลึกๆแบบนี้นะคะ แต่เดี๋ยวนี้มันก็เปลี่ยนไปแล้ว เพราะเฮามีสินค้าจั่งซี้ เฮาโพสต์ปุ๊บนะคะ บ่ต้องโอน บ่ต้องหยังดอกเด้อทุกคนเด้อนะคะ ไม่มีการโอนใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะคะ บ่มีการโอน แต่ว่าก็บ่ทันได้ตัดให้เด้นะจ๊ะ ต้องเห็นคนเห็นรังก่อนนะจ๊ะ ถึงจะตัด บ่ว่าจะเป็นบอกไฟ บ่ว่าจะเป็นแก้วมังกรก็ซ่ามละนะคะ ห้ามโอนมาเด็ดขาด เพราะว่าตรงนี้ไม่มีการโอนมัดจำมาใดๆทั้งสิ้นนะคะ อันนี้บอกไว้ก่อนนะทุกคนนะนะคะ มื้อนี้มาอัปเดตให้เบิ่งค่ะนะคะ มาอัปเดตให้เบิ่ง ขอบบุญขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ